สวัสดีค่ะ
นะครับ
กินข้าวกันเด้อค่ะ
ทานข้าวร่วมกันนะครับ
กินข้าวกันเด้อ กินข้าวกัน กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน เทน้ำก่อน สบายโมสบาย
ในส่วนของท่านเจ้าภาพครอบครัวแล้วแต่ละครอบครัวเนี่ยจะมา ซื้อพานมาไว้ให้ นะครับครอบครัวละพาน จะได้ครับจะได้ เอาไว้ จะได้เน้นเอาพานไปให้เอาพานให้ยายใบหนึ่ง นะครับจะได้เอาไปวางพระไตรนะครับแล้วก็คุณโยมก็เอาพานมาที่ศาลาจะได้วางพระไตร ครับก็ถ้าท่านใดจะถวายช่วยค่าพานอาตมาก็ได้นะครับ เห็นยาสวัสดิ์บอกว่าใบละ200นะครับใครจะถวายเอาครอบครัวนะครับครอบครัวครับ200 บาทคุณโยมก็ร่วมกันนะครับแล้วก็จะเขียนชื่อว่าตั้งใจจะทำเป็นที่ระลึกไว้ให้ญาติโยมนั่นแหละว่าเผื่อญาติโยมท่านใดไม่ได้ซื้อบริวารก็จะได้มีพานสักใบหนึ่งเอาไว้ก็จะให้อยากจะให้คุณอาสรยุทธ์ นะครับคุณอามานพแล้วก็การบัญชีช่วยกันเขียนพาน ครับที่งานนะครับ นะใครจะถวายก็จะไปถวายที่ศาลาประชาคมก็ได้หรือใครจะไม่ถวายก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนี่แจ้งไว้นะครับอันนี้ไม่ได้บังคับแต่ท่านใดอยาก จะถวายก็เป็นพานรองพระไตรนะครับ พานที่จะใส่พระไตรวางบนโต๊ะนั่นแหละนะครับ วันนี้หลวงพี่ยะก็หลวงพี่ยะหลวงพี่ยะหลวงพี่ชัยก็ ดูใส่บาตรให้เสร็จนะครับใส่แล้วก็ซีลให้ด้วย นะครับ เดี๋ยวบ่ายหลวงพี่ตั้มเอาผ้าจีวรมาจะได้เปลี่ยนถุงจีวรอีกนะครับ ของงานผู้ใหญ่ก็เต็นท์เอามาวัด8เนาะ แล้วก็เอาไว้ศาลาประชาคม4หลังนะครับ เพราะพระคำนวณมานี่มันต้องโต๊ะ60ตัวต้องใช้เต็นท์ประมาณเกือบ4หลัง ฝากป้าต่ายฝากอามุตนะครับดูช่วยกัน นะครับที่เรื่อง รับบริจาคด้วยนะครับ มีเอาป้าต่ายดูหาสมุดให้พระเล่มที่พี่มุตนะสักสองเล่มก็ได้นะครับสมุดปากกา นะครับ ฝากร่วมกันนะครับ พี่วันไม่อยู่เนาะพี่วันไปเรียนหนังสือ อาเพียบครับฝากบอกอาเพียบด้วย นะครับอาเพียบกระต่ายพี่มุต นกสรยุทธ์ นะครับบัญชีเราสี่ห้าคน เมื่อกี้ก็อนุโมทนากับคุณอาใน นะครับเชื้ออาในเชื้อมาก สุนัยเนาะ คุณอาสุนัยเอาในเฉยๆเนาะ ทุกทีจะเขียนสุนัยอ๋อนี่อาในเชื้อมาก นะครับก็ถวาย น้ำดื่ม20แพ็คนะครับพร้อมปัจจัย500 บาทก็อนุโมทนาสาธุ นะครับวันนี้ถวายบำรุงวัดนะครับบำรุงค่าน้ำค่าไฟ ใครอยู่ใกล้ๆศาลาก็ไปดูปัดกวาดล้าง รอพระนะครับเดี๋ยวพระไปจะ ไปดูตั้งเดี๋ยวให้ตั้งเต็นท์ที่วัดเสร็จก่อนเดี๋ยวของศาลาค่อยตั้งค่อยไปจัดระเบียบอีกทีหนึ่งนะครับ พระจะได้ออกไปทีเดียว ญาติโยมครอบครัวใดที่ไม่ได้มีหมูมีไก่ มีผักไปช่วยที่วัด ไปช่วยที่โรงครัวก็คุณโยมจะช่วยเป็นเงินเป็นอะไรก็คุณโยมก็ไปรอช่วยที่ศาลาประชาคมนะครับจะช่วยครอบครัวละ9 บาท 10 บาทก็รวมๆหรือว่าจะช่วยเป็นรายหลังคาเรือนเหมือนทุกรอบก็ได้จะได้ ให้คุณตาพรท่านผู้ใหญ่ได้ไปสถานที่นู่นรายชื่อครับร่วมบริจาคโรงครัว